สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะครับ ช่วงนี้เป็นประมาณบ่ายเนาะครับผม วันนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธี ปลูกผักสะระแหน่ในกล่องโฟมปลูกง่ายๆเนาะครับ ตัวนี้ก็คือผักสะระแหน่นะครับ เราซื้อเพิ่นมาเนาะครับ เราก็มาเด็ดที่มาริใบมันออกเบิดเนาะครับ แล้วก็มาจุ่มในนี้เนาะครับ มันจะเป็นน้ำ เอ บี นะครับ มันก็จะปรุงรากเองบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้อง เพียงแต่เราเอาน้ำ เอ บี ใส่จางๆเนาะครับ อย่าใส่เข้มเนาะครับผม มันก็จะแตก แตกรากแตกหน่อขึ้นมาเองครับพี่น้อง เป็นปุ๋ยน้ำ เอ บี นะครับ ปลูกง่ายๆนะครับ ง่ายๆแบบสุดๆเลยครับผม ปลูกไม่ยากนะครับ นี่มันแต่ได้อาทิตย์กว่าๆเนาะครับ อาทิตย์ปลายๆ หกเจ็ดแปดมื้อประมาณแปดมื้อครับผม ครับสำหรับวิธีปลูกรายละเอียดจั่งค่อยติดตามคลิปต่อไปเนาะครับ เอาไว้อีกจักเดือนหนึ่งจั่งมาเบิ่งอีกครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวก็พาพี่น้องมาเบิ่ง ตัวนี้เป็นผักขึ้นฉ่ายเนาะครับ ที่เราเพาะ แล้วได้อาทิตย์สองอาทิตย์เนาะครับ เราก็เอามา ใส่กล่องโฟม เปิดฝากล่องโฟมออก เปิดฝากล่องโฟมออกเนาะครับ อืม แดดแสงแดดถูกเนาะครับ ใช้ผ้าตะข่ายกันแมลงเนาะครับพี่น้อง ผ้ากันแมลงเนาะครับ ตัวนี้ใช้น้ำปุ๋ย เอ บี แบบอ่อนๆเนาะครับ เพราะว่ามันยังน้อยอยู่เนาะครับผม ครับ เอาไว้คลิปต่อไปอีกพี่น้อง เอาไว้มันใหญ่ประมาณจักเดือนนะครับ เดี๋ยวผมจั่งสิมาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งวิธีปลูกลงในกล่องโฟมกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง อยู่ดีมีแรง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านครับผม โชคดีมีความสุข ผมสวัสดีครับ